สมองส่วนหน้าเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของสมอง และมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกาย รวมถึงการคิด การตัดสินใจ และการควบคุมอารมณ์ สมองส่วนหน้าจะมีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อน และเชื่อมโยงไปถึงการทำงานของส่วนต่างๆของสมอง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ สมองส่วนหน้าประกอบไปด้วยหลายบริเวณที่มีหน้าที่เฉพาะ เช่น เปลือกสมองส่วนหน้าที่รับผิดชอบในการวางแผนและตัดสินใจที่ซับซ้อน และส่วนประมวลผล มอเตอร์เท็กซ์ ที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ ข้อมูลที่ได้รับจากอวัยวะประสาทสัมผัสมักจะถูกส่งไปยังสมองส่วนหน้าเพื่อนำมาวิเคราะห์และทำความเข้าใจ ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองที่เหมาะสม บทบาทในการควบคุมอารมณ์ สมองส่วนหน้ามีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์และการแสดงออกอารมณ์อย่างเหมาะสม หากมีความผิดปกติในสมองส่วนนี้อาจส่งผลต่อการจัดการกับความรู้สึกนึกคิดทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่น อารมณ์แปรปรวน ความวิตกกังวล หรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้า นอกจากนี้ยังมีการศึกษาด้านจิตเวชศาสตร์ยังพบว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตมักมีการทำงานของสมองส่วนหน้าน้อยกว่าคนทั่วไป สมองส่วนหน้ามีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจ รวมไปถึงการประเมินผลระยะยาว และการคำนึงผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา การวางแผน การทำตามเป้าหมายในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกอาชีพ หรือการวางแผนงาน การเงิน และมีผลเกิดจากกระบวนการคิดและการตัดสินใจที่ซับซ้อน ในสมองส่วนหน้านี้ การเข้าใจและปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญของสมองส่วนหน้า โดยเฉพาะในการอ่านอารมณ์ และคำนึงถึงความรู้สึกผู้อื่น เช่น การเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนสนิท หรือการแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจ การที่สมองส่วนหน้าทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ในสังคม ซึ่งมีผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีในด้านต่างๆ การวิจัยด้านประสาทวิทยาได้มีการศึกษาที่สำคัญเกี่ยวกับสมองส่วนหน้า โดยเฉพาะการประเมินผลจากการถ่ายภาพสมอง ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจการทำงานและความเกี่ยวข้องของสมองส่วนหน้านี้ในเรื่องต่างๆ เช่น ความทรงจำ ระยะเวลาในการตัดสินใจ และการควบคุมแรงกระตุ้น สมองส่วนหน้าทำหน้าที่ร่วมกับส่วนอื่นๆ ของสมองเช่น สมองส่วนข้างที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลข้อมูลทางสัมผัส และสมองส่วนหลังที่รับผิดชอบด้านการมองเห็น การทำงานร่วมกันดังกล่าว ช่วยให้เกิดการเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ที่ซับซ้อนและครอบคลุมมากขึ้น สมองส่วนหน้ามีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านควบคุมอารมณ์ การตัดสินใจ และการปฏิสัมพันธ์ในสังคม การทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมองส่วนหน้า การวิจัยในอนาคตจะช่วยให้เราเข้าถึงโครงสร้างและการทำงานที่ซับซ้อนของสมองส่วนหน้าได้มากยิ่งขึ้น และส่งผลดีต่อการพัฒนาทางเทคนิคการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพมนุษย์ในอนาคต